กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิบห้าเดินทางไปติดตามตัวเลขกับแม่หน่อยอีกครั้งหนึ่งครับ เอฟ ซี แตกบนแตกล่างเนาะครับ เอฟ ซี งวดวันที่สิบหกสิงหาที่ผ่านมาครับ หกเจ็ดเจ็ดหกครับ เอฟ ซี แล้วก็สองแปดแปดสองครับตรงตรงจะจะจังๆครับ ทั้งบนทั้งล่างฝันแม่นเป็นคนมีเส้นครับ เอฟ ซี มื้อนี้ครับมาอีกแล้วครับฝันดีตรงงวดครับฝันเมื่อคืนวันพระครับ เอฟ ซี เนาะวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ จระเข้ยักษ์ครับชลวันไก่ทองครับมาขาบขาครับ เอฟ ซี มากัดขาขาดแน่นอนแห่งครับโหดร้าย จระเข้ใหญ่มากัดขาไม่หน่อยขาดครึ่งครับ เอฟ ซี ขาดถึงสองขาครับเลือดอาบครับยังบ่หยุดครับ ยังมีงูเหลือมใหญ่มาลัดตูอีกครับ เอฟ ซี แต่บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะได้เลขสองตัวสามตัวไปฝาก เอฟ ซี อยู่ครับสิเป็นเด็ดๆตัวใดครับแม่หน่อยนั่งถ่ายอยู่ในบ้านครับไปรับชมรับฟังกันครับ สวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ับ
แม่หน่อยสวัสดีค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
แม่หน่อยคนมีเซนส์ฝันดีครับ เอฟ ซี แตกบนแตกล่างนะแม่หน่อย ถูกทั้งบนทั้งล่างเนาะครับท่านผู้ชมเอาถือให้เพื่อน เอฟ ซี เบิ่งนะครับคุณแม่หน่อยนี่ครับ อันนี้เป็นงูเนาะครับเนาะงูจงอางกับงูเหลือม กับงูเห่าเกี่ยวกันครับ เห็นเลขในท้องงูเหลือมนั่นครับ เอฟ ซี เนาะ เจ็ดหก สี่เจ็ดหกสี่ครับตัดเลนเจ็ดหกหกเจ็ดเนาะครับแม่หน่อยเนาะ
แม่หน่อยห้าวนอนค่ะ
หานอน
<laughs> อ้าวหาวรถครับ <laughs> มารบกวนเวลานอนแม่หน่อยได้นี่
หานอน
นะครับเนาะนอนเว้นอยู่ไปปลุกเอาเลย
<laughs>
<laughs> แต่ที่สำคัญนี่แปดสองสองแปดเนาะแม่หน่อยเนาะ
บ่ได้นอนบ่ได้นอนก็ยังว่านอนโทษเด้ออาจารย์บ่ได้เลย
ครับ
นี่ เจ็บตานี่เป็นเป็นอิหยังบุตา มันเป็นอัน มันเป็นตุ่มในตาบ่จัก
ในตุ่มในตาบ่แม่หน่อยครับ
สิแม่นบ่จัก คัด เครื่องคัดแล้วงอยู่ก็บ่ออกไงก็บ่ออกไปไงก็บ่ออก
นี่ล่ะนี่ล่ะนอนฝันหลายมันก็คัดตา <laughs> นะครับ เอฟซี
<laughs> สิแม่นบ่จัก
นี่นี่นี่แปดสองสองแปดนี่กลับกันครับ เอฟ ซี นี่ก็ตัดเลนเนาะครับเนาะ ตรงๆครับตรงๆครับงวดที่ขอให้มีโชคใหญ่อีกครับ มันเป็นจังไดแม่หน่อยเว้าสู่ฟังนะครับ
โอ้หานอน
อาสีหูสีตาก่อนครับ
<laughs>
อืมสุดยอดอ่าบาดนี้เรา
อื
จูนแล้วบาดนี้
ม
มันเป็นแนวไหนเว้าสู่ฟังนะครับ
โอ้ย นอนอยู่ซื่อๆก็มาเกี่ยว
อิหยังอีกมาเกี่ยวครับบาดนี้
มา มา นอนอยู่ซื่อก็มากัดขาออกสอง สองท่อนสามท่อน
มาเกี่ยวเรามากัดขาออกสองทาง
มาขอสองท่อนสามกัดเกี่ยวมากัดเอาสองท่อน ตื่นขึ้นมาขาเจ้าของเสียทั้งสองข้าง
ขาเสียสองข้างเอ้า
แม่น
แนวไหนบาดนี้
ย่างบ่ได้เลย ความฝันน่ะ
อืม เป็นแนวอิหยังล่ะครับแม่หน่อยไม่เห็ด
จระเข้ เข้ จระเข้แม่น
จระเข้ อืมจระเข้มากัดขา
แม่น ขาบขาออกไปเลย
ขาดเลย
ขาดครึ่งเลย
เลือดแดงจึ่งครึ่งอยู่บ่ล่ะ
แม่น
โอ้
ขาบขาออกไปย่างตื่นมาย่างบ่ได้เลยบาดนี้
ครับ
ความฝันน่ะ
ครับ
ไปเข้าห้องน้ำก็บ่ได้ย่างก็บ่ได้คลานแม่นไปท่อนตัวบัดนี้
แนวแนวขาขาดเนาะ
ขาขาด
อิหยังล่ะมาเกี่ยวตัวบาดนี้ครับแม่หน่อย
<laughs> โง่
งูมาแต่ไสอีกบาดนี้คือสิโหดร้ายแท้ครับ
จักบ่จักคือกัน จักแม่งมาเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังก็บ่หนีจักเทื่อบัดนี้
งูจักตัวมาเกี่ยว
ตัวเดียวตัวบักใหญ่เท่อนั่นๆ
ทำหยังครับ
ๆนั่นเสียมด้ามเสียมน่ะ
โอ้ด้ามเสียม
แม่น
อืม
ไปดึงเท่าใดก็บ่ออกไปเท่าใดก็บ่ออกบัดนี้
งูหยังครับมาเกี่ยวครับนี่
จักงูหยังงูงูเหลือมใหญ่บัดนี้
งูเหลือมใหญ่โตบอกเลขอยู่บ่ล่ะครับ
หือ
เห็นเลขในท้องมันแม่นอยู่บ่แม่นตัวนั้นบ่ครับ
มันคนละตัวบัดนี้
คนละตัว
แม่น
โอ้ คนละตัวครับ
มันคนละตัว
ล่มล่มล่มครับ
เกี่ยวเท่าใดก็ได้บ่ออกไปใดก็บ่ออก
อืม ครับผม
เฮ็ดจั่งใดสิเอาออกแนวนี้ว่าซั้นไปเท่าใดก็บ่ออกจั่งใดก็บ่ออกเฮ็ดจั่งใดจั่งใดบ่ออกเฮ็ดจั่งใดสิดึงออกได้
ครับ
ไปไล่ตอดไปไปไล่ค้อนแล้วฝอยแล้วนำคอหอยมันโลด
คันฟอย
ดึงออกโลดบัดนี้
ดึงออกเลยบาดนี้
แม่นดึงออกเลย
ครับ
ไปเท่าใดก็บ่ออกมันบ่กลับมาคือเก่าอีกอยู่
บ่
ยังยังกลับมาคือเก่าอีกอยู่
งูก็กัด งูก็เกี่ยวตัว
งูก็เกี่ยวตัวจระเข้ก็กัดขา
จระเข้ก็กัดขา โอ้ คักๆๆสุดยอดครับเอฟซี
มันอิหยังแนวนี้ก็ยังว่าย่างบ่ได้บัด
ฝันดีฝันดีนั่นล่ะ เพราะว่าฝันยามอืม
ย่างก็บ่ได้เลยบัดนี้
ครับๆๆๆ
เอาแล้วเด้จั่งใดกูสิให้กูย่างได้แนวนี้ตอดแม่ไปเข้าห้องน้ำตั่วปวดถ่ายปานนี้
ครับ
อืมไปแล้วก็บ่ออกเว้ย
ครับ
ได้คันฝอยแล้วมาดึงออกดึงออก
คันฟอย
คันฝอยจั่งใดก็บ่ออกเอาจั่งใดกับกูเนี่ย
อายุแม่หน่อยจักปีล่ะครับนี่
พ.ศ. สิบหก
พศสิบหกเอาไล่เบิ่งครับทีมงานจักปีแล้ว
แม่น
ห้าสิบเอ็ด ปี
ห้าสิบเอ็ด
ครับ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีเด้อครับเด้องูเกี่ยวตัวนี่
แม่น
ครับ
ไปเท่าใดก็บ่ออกบัดนี้ได้คันฝอยแล้วมาดึงออกบัดนี้
อืม คันฟอยไม้กวาดนี่เนาะครับเนาะ
แม่น
อ้าวเข้าตัวเลขครับแม่หน่อยบาดนี้ มีตัวเลขตัวหยังมาให้ เอฟ ซี ครับ ครับผม อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีแล้วจดไว้ก่อน ครับผม เห็นเลขเห็นหยังบ่บาดนี้แม่หน่อย
ดึงเท่าใดก็ออกไปล้างแม่นออกอาบน้ำไปอาบน้ำโพเท่าใดก็บ่ไปมันก็ขดออกขวางอยู่
ขดอีก
ขดอีกก็บ่ไปไปก็บ่ออกบาดนี้มันสิกับกูว่าซั่น
ครับ
ไปล้างน้ำออกมันปลดออกบัดนี้
หลุดปอดออกเลย
เออปลดออกเลย
ครับ
ไปจั่งใดจั่งอั่นบ่หนีจักเทื่อบาดนี้
ครับ
ไปจั่งใดก็บ่ไปจักเทื่อมึงสิจั่งกับกูจั่งใดกับกูแนวนี้ว่าซั่น
ครับผม
บาดนี้จั่งใดเด้อ มี มีเล็บ บัดนี้มันฝันออกก็ว่าเล็บมือ มีเดมือออกมาให้ห้านิ้ว
เดมือมาอีกห้านิ้วเอา
แม่น
มือห้านิ้วจดไว้ก่อนครับ
มือห้านิ้ว
มือไผห้านิ้วเดมา
จระเข้
เดจระเข้เดมือห้านิ้วอืม
แม่น มีห้านิ้ว
สำคัญเว้ยจระเข้นี่เดมาหยังห้านิ้ว
บาด จักบ่จัก
เนาะครับ เอฟ ซี
มาห้านิ้ว
คือบ่เดมาจักสามอันสามตัวโลด
บัดนี้ก็เลย ก็เลยมาเบิ่งขาเจ้าของบัดนี้
ครับ
โทษเด้อ เบิ่งมาเบิ่งตีนเจ้าของ
ครับ
ตัดออกเด้อ มาดึงออก
ครับ
มันก็ น่ะ มันกัดออกสาม สามนิ้ว
แน่หันว่าขาดเบิดทั้งสองสองข้าง
นั่นนะขาดของของข้างแล้วมากัดนิ้วอยู่สองสามออกจากสามนิ้ว
สาม จักนิ้วก่อนนะ
สามนิ้ว
เดี๋ยวขาขาดสองข้างเขียนก่อนสองข้างขานี่ขาดอีกสามนิ้วโอ้ครับผมเอาอิหยังอีกบาทนี่ครับจังไดอีกครับแม่น้อยบาทนี่
แม่น บัดมานับเบิ่งมันมันจั่งใดจั่ง เจ็ดหกหกเจ็ด
อิหยังอีกเจ็ดหกหกเจ็ดครับแม่น้อย
อยู่นำมันจระเข้นั่นแหล้ว
เจ็ด หกหกเจ็ด
แม่น
มันเป็นตัวเก่าได้นี่
ฮะ
มันออกเลยได้เลขนับอิหยังเบิ่งตัวเก่าแม่น้อยนับเบิ่ง
บ่ ฝันอีก ฝันอีกแล้วอีก
โอ้ฝันอีก
แม่นฝันอีก
ครับ
หกหก
ฝันอิหยังนับเบิ่งนับนับอิหยังเบิ่ง
มัดนับอันจระเข้นี่แหล้วเบิ่ง
ครับ
เพิ่นบอกว่านับนับเบิ่งนับเบิ่งนิ้วก็พอแล้วเพิ่นว่า
ครับผม
ตัวหนึ่งหกตัวหนึ่งเจ็ดว่าซั้น
โอ้ตัวหนึ่งหกตัวหนึ่งเจ็ด
แม่น
อืม
เพิ่นบอกเพิ่นนับนับเบิ่งนิ้วเด้อเพิ่นว่า
ครับ
ตัวหนึ่งหกตัวหนึ่งข้างหนึ่งหกข้างหนึ่งเจ็ดว่าซั้น
เอาข้างหนึ่งหกข้างหนึ่งเจ็ด
แม่น
ครับผม
เพิ่นบอก
เอากะสิมาตัวเก่าก็ได้เนาะครับ เอฟ ซี งวดบ่หันมาแล้วเนาะครับเนาะแต่บ่เป็นหยังแต่ที่สำคัญนี่เอาน้ำนิ้วนี่ละ
แม่น
นี่นิ้วครับ เอฟ ซี นี่จระเข้ยกมาให้ห้านิ้ว
ห้านิ้ว
ครับบัดที่นี่ขาขาดสองข้าง
ขาหักสองข้าง
บัดที่นี่นิ้วก็ขาดอีกสามนิ้ว
สามสามนิ้ว
สิเป็นห้าสองสามครับแอดมินเขียนไว้เลยครับห้าสองสามเนาะครับเนาะอายุแม่หน่อยนี่ห้าสิบเอ็ดปีครับแต่งูนี่เพิ่นบอกตัวไหนครับแม่หน่อย
งูนี่ มันขดขวางอยู่
เอาขุดขุดมาเบิ่ง
มันขดบ่หนีจักเทื่อบาด
ขุดมาเบิ่งสิขุดเป็นตัวเลขตัวใดครับ
ขดก็บ่ไปจักเทื่อ
ครับ
มันขดคือเลขแปด
ขุดคือเลขแปด
แม่น
อืม
มันขดคือเลขแปดนี่
เอาแปดแม่แล้วตัวมาแล้วตัวหนึ่งแล้วเอาเลขหยังอีกครับแม่น้อย
มันขดคือเลขแปด มันขดดึงไผก็บ่ออกบาด มันขดก็คือเลขแปดนี่
อืมแปดมาแล้วนี่เอา
บาดนี้พอแปลกไปดึง ไปดึงออกอีกบาดนี้ ไปดึงออกก็จั่งใดบ่ไปบาดนี้ ดึงออกเป็นบาดนี้เป็นแปดหก
เป็น เป็นแปดหก
แม่น
ว้าวมาได้ตัวเก่าแถวบ่หัน ว่าหันนั้นแปดเจ็ดหกบ่แม่นบ่ครับ
แปดเจ็ดหกบัดนี้หกแปด
อืมเอาเป็นเลขชุดเก่าตัวเดิมบ่ครับว่าซั่นเอาเจ็ดหกไว้นำแหน่หกเจ็ดแต่สิ่สำคัญมันก็ออกได้คือเก่าล่ะครับ เอฟ ซี เนาะแต่คันถ้า เอฟ ซี แปลได้ตัวใดก็คอมเมนต์มาบอกบ่าวแอมเลาะทุ่งนำครับ อายุแม่น้อยก็ห้าสิบเอ็ดปี แต่ที่สำคัญนี่ห้านิ้วกับขาขาดสองข้างแล้วก็มากัดนิ้วแม่น้อยนี่สามนิ้วนี่ได้เลขสามตัวแล้วเนาะแม่น้อยเนาะ
แม่น
ครับผมกับเลขอายุครับ เป็นผู้ที่มีเส้นฝันแม่นจังไดอีกครับแม่น้อย
เบิดแล้วทะเล
ซ้ำนี่
ส่ำนี้ล่ะ
จบซ้ำ
จบถาม <laughs> ฝันคืนวานนี่
อืมฝันมื้อใดครับนี่แม่น้อย โอ้ขึ้นมานี่โอ้เห็นด้วยต่อวิกเลยครับ
แม่น
เอฟ ซี
แม่น
ขอบคุณในไลฟ์ครับแม่น้อยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
เดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับ ครับผมจะมาชมตัวเลขของแม่หน่อยครับ อายุแม่หน่อยนี่ห้าสิบเอ็ดปีครับ เอฟ ซี แล้วก็ความฝันแปลเป็นตัวเลขเนาะครับเนาะห้าสองสาม ห้าสองสาม ห้าสองสามกระตัดเลนครับ เอฟ ซี ตัวเลขแม่หน่อยนี่เป็นแปดหกหกแปด เจ็ดหกหกเจ็ดครับยังอยู่ชุดเดิมตัวเก่าครับอาจสิมาตัวเก่าก็ได้เนาะครับ เอฟ ซี เนาะหรือ เอฟ ซี แปลได้ตัวใดก็คอมเมนต์มาบอกบ่าวแอมเราทงน้ำครับห้าสองสาม ห้าสองสามอายุห้าสิบเอ็ดปีครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ครับขอให้มีโชคใหญ่กับแม่หน่อยของเฮาครับ เอฟ ซี แตกบนแตกล่างงวดนี้แตกสามโตครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโลทงกศิล่า เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยานเพิ่งไปใส่ เอฟ ซี ยานเพิ่งไปใส่ครับบ่าวแอมโลทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือกการงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ